สวัสดีครับ เด็กๆ 69 ทุกคน พี่ชื่อบริพัตรศรีพุทธานะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่เอโย มาจากโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้พี่สอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมนิวเคลียร์และรังสี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ พี่ลงเป็นคอร์ส Mega Buffet นะครับ ก็คือในคอร์สเนี่ยจะมีทั้ง TGAT TPAT แล้วก็ A-Level ซึ่งจะครอบคลุมทุกสนามสอบที่น้องจะต้องสอบกันเลยครับผม ก็ส่วนตัวนะครับผมชอบที่ว่า พอคอร์สออนไลน์อะครับเราสามารถเรียนอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าผมลงเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรครับสามารถทักติดต่อสอบถามที่ Mega Care ได้ทุกเรื่องเลยครับจะเรื่องโจทย์ข้อสอบที่ไม่เข้าใจ หรือว่าจะเป็นเรื่องแบบใกล้จะสอบแล้วเราไม่รู้จะจัดตารางเรียนอ่านหนังสือยังไงดี ก็สามารถให้พี่เขาช่วยได้อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ยังมีจุดที่ทำให้เราได้ทบทวนเนื้อหาตลอดครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่เรียนไปแล้วจำไม่ได้ พอจะมาใกล้สอบปุ๊บลืมที่เราเคยอ่านไปครับพอเราได้ทบทวนทุกๆ สัปดาห์อย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราจำได้นานขึ้น แล้วก็เอาไปถึงวันสอบได้ อ๋อในคอร์สออนไลน์ที่พี่สมัครก็จะยังมี Mock up test แถมมาให้ด้วยครับ เวลาที่เราใกล้สอบเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำข้อสอบได้เลย แล้วมันจะมีระบบจับเวลาของมันเองด้วยครับ ก็คือทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆครับ ก็น้องๆเด็ก 69 ที่อยากสอบติดคณะในฝันมหาลัยในฝันก็มาเรียนที่ megastudy เหมือนพี่ได้นะครับ
Study!